สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่ายามค่ำรายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของความลี้ลับเรื่องเล่าเขย่าวขวัญและเหตุการณ์เหนือธรรมชาติก่อนรับฟังอย่าลืมกดติดตามเรื่องเล่ายามค่ำ กันด้วยนะครับไปฟังกันครับ ชายสี่คนเดินลึกเข้าไปในป่าดงดิบเสียงจักจั่นเรไรก้องไปทั่วสารทิศอากาศชื้นและหนักอึ้งจนแทบจะหายใจไม่ออกต้นไม้สูงใหญ่เบียดเสียดกันจนแสงตะวันแทบส่องไม่ถึงพื้นดินทวัฒน์หัวหน้าทีมสำรวจทางธรณีวิทยากวาดสายตามองไปรอบๆด้วยความระแวดระวังนี่ไม่ใช่ป่าที่เขาคุ้นเคย อีกนานแค่ไหนจะถึงจุดที่เราต้องสำรวจวะไอ้ทวัฒน์นบถามเสียงหอบเล็กน้อย เขาเป็นคนเดียวที่ไม่ได้มาจากสายป่าเขาเป็นนักธรณีวิทยาที่เน้นงานในห้องแลบมากกว่าภาคสนาม ใกล้แล้วล่ะนบอดทนหน่อย ทวัฒน์ตอบพลางใช้มีดพระฟันกิ่งไม้ที่เกะกะทางเดินเขารู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติในป่าแห่งนี้ ความเงียบที่บางครั้งเข้าปกคลุมราวกับผืนผ้าห่มทำให้ได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเองเต้นตุบๆสมศักดิ์ชายร่างใหญ่ผู้มีประสบการณ์เดินป่าโชกโชนหยุดชะงักเฮ้ย พวกมึงได้ยินอะไรไหมวะ ทุกคนหยุดนิ่งเงี่ยหูฟังเสียงที่ดังแว่วมานั้นคล้ายเสียงคน คำรามต่ำๆแต่มันไม่เหมือนเสียงสัตว์ป่าที่พวกเขาเคยได้ยินมันแฝงไปด้วยความอาฆาตแค้นอย่างประหลาด เสียงอะไรวะพี่ศักดิ์ชาตรีถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือชาตรีเป็นน้องใหม่ของทีมหน้าตาถอดสีทันทีที่ได้ยินเสียงนั้น ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้มาก่อน สมศักดิ์ตอบดวงตาคมกริบกวาดมองไปรอบๆพยายามหาที่มาของเสียงนั้น ทันใดนั้นเสียงคำรามก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันใกล้กว่าเดิมมากจนทุกคนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างที่พื้นดินกลิ่นสาบสางคละคลุ้งในอากาศกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นอับชื้นของซากศพทวัชชักปืนพกออกมาจากซองพลางหันไปกำชับลูกทีม เตรียมพร้อมไว้ทุกคนไม่น่าใช่สัตว์ธรรมดา พุ่มไม้เบื้องหน้าสั่นไหวอย่างรุนแรงสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาพุ่งทะยานออกมาจากเงามืดมันคือเสือลายพาดกลอนตัวใหญ่ยักษ์ย้ายขนสีน้ำตาลเข้มมีลายพาดกลอนสีดำสนิทดวงตาสีเหลืองอำพันวาวโรจน์ราวกับมีไฟลุกโชนอยู่ในนั้นที่น่าตกใจคือมันมีร่องรอยของการฉีกขาดบริเวณลำตัว และมีเลือดไหลซิบๆเหมือนเพิ่งผ่านการต่อสู้มาอย่างหนักและสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องผงะคือกรงเล็บที่แหลมคมของมันยาวผิดปกติ และปากของมันมีเขี้ยวที่ยาวเฟื้อยเกินกว่าเสือทั่วไปจะมี เสือสมิง สมศักดิ์อุทานเสียงหลงใบหน้าซีดเผือด เสือสมิงคำรามกึกก้องมันพุ่งเข้าใส่ชาตรี เป็นคนแรกด้วยความเร็วที่เหนือกว่าเสือปกติชาตรีไม่ทันได้ตั้งตัวกรีดร้องลั่นเมื่อคมเขี้ยวของมันฝังลงบนลำคอเลือดสดๆทะลักออกมาเปื้อนเสื้อผ้าของเขา ทวัชไม่รอช้าเหนี่ยวไกปืนทันทีเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวลูกกระสุนพุ่งเข้าใส่ร่างเสือสมิง แต่มันราวกับไม่รู้สึกรู้สากลับหันมาแยกเขี้ยวใส่ทวัชดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความแค้นอาฆาตนบซึ่งยืนอยู่ข้างๆทวัชตัวแข็งทื่อด้วยความตกใจขาทั้งสองข้างไม่ยอมขยับสิ่งที่เห็นตรงหน้าเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ สมศักดิ์ตัดสินใจวิ่งหนีเขารู้ดีว่าเสือสมิงนั้นไม่ใช่สัตว์ธรรมดาการจะสู้กับมันด้วยอาวุธที่มีอยู่คงเป็นเรื่องยาก เขาหวังเพียงจะเอาชีวิตรอดออกไปจากป่าอาถรรพ์แห่งนี้ ทวัชมองตามหลังสมศักดิ์ด้วยความผิดหวังเขาหันกลับมาเผชิญหน้ากับเสือสมิงที่กำลังจะพุ่งเข้าใส่เขาดวงตาของมันแดงก่ำราวกับเพิ่งดูดเลือดมาใหม่ๆ เขารู้สึกได้ถึงไอเย็นยะเยือกที่แผ่ออกมาจากร่างของมานอกลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นจนแสบจมูกเขากำปืนในมือแน่นพยายามตั้งสติให้มั่นคงที่สุดเพื่อรับมือกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ทวัชยิงปืนใส่เสือสมิงอีกนัดแต่มันกลับกระโดดหลบได้อย่างรวดเร็วราวกับรู้ทันกรงเล็บแหลมคมของมันตะปบเข้าที่ไหล่ของทวัชจนเสื้อขาดเลือดซึมออกมาจากบาดแผลทวัชกัดฟันแน่นเขารู้ว่าเสือสมิงตัวนี้ไม่เหมือนสัตว์ที่เขาเคยเจอมันมีบางอย่างที่เหนือธรรมชาติ นบ วิ่งไปหาที่กำบัง ทวัชตะโกนบอกเพื่อนร่วมทีมที่ยังคงยืนนิ่งด้วยความตกใจ นบสะดุ้งเฮือกเมื่อเห็นเสือสมิงหันมามองเขาด้วยดวงตาที่น่ากลัวร่างกายของเขาสั่นสถานเขารีบวิ่งเข้าไปหลบหลังต้นไม้ใหญ่ทวัชใช้จังหวะนั้นผลักเสือสมิงออกไป และใช้มีดพระที่พกติดตัวมาฟันไปที่ขาหลังของมัน เสียงคำรามด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นแต่เสือสมิงก็ยังคงยืนหยัดอยู่ได้มันหันมามองทวัชด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ทันใดนั้นเสียงกระดิ่งดังแว่วมาจากที่ไกลๆ เป็นเสียงที่คุ้นเคยสำหรับนักเดินป่าอย่างสมศักดิ์เสียงกระดิ่งผูกคอช้าง แต่ทำไมถึงมีเสียงช้างในป่าลึกขนาดนี้ เสือสมิงชะงักมันหันไปมองทางต้นเสียงก่อนจะกระโจนหายเข้าไปในพุ่มไม้ทึบอย่างรวดเร็วราวกับไม่เคยมีตัวตนทวัชทรุดตัวลงนั่งหอบหายใจอย่างแรงมือข้างหนึ่งกุมบาดแผลที่ไหลเลือดไหลซึมออกมาไม่หยุด ทวัชเป็นอะไรไหมว่านบรีบวิ่งออกมาจากที่กำบังใบหน้าเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ไม่เป็นไรมาก แต่เราต้องรีบไปจากที่นี่ ทวัชพูดเสียงแหบพร่าป่านี้มันไม่ปกติแล้ว ขณะที่พวกเขากำลังจะออกเดินทางก็มีเสียงคนดังขึ้นมาจากด้านหลังชายชราคนหนึ่งเดินออกมาจากป่าทึบเขาสวมเสื้อผ้าเก่าๆและมีรอยสักยันต์เต็มตัวบนบ่าของเขามีผ้าถุงย่ามเก่าๆ และในมือถือไม้เท้าที่ทำจากไม้เนื้อแข็ง พวกเอ็งมาทำอะไรในป่าแถบนี้ชายชราถามด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำดวงตาคมกริบของเขากวาดมองสำรวจทวัชและนบ ทวัชเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ชายชราฟังชายชราฟังอย่างสงบก่อนจะถอนหายใจยาวข้าว่าแล้ว วิญญาณพยัคฆ์มันอาละวาดอีกแล้ว วิญญาณพยัคฆ์นบทวนคำอย่างไม่เข้าใจ
ใช่
เสือสมิงที่พวกเอ็งเจอไม่ใช่เสือธรรมดามันคือวิญญาณของนายพรานที่ล้มตายในป่าแห่งนี้ ด้วยความแค้นที่สุมอยู่ในอกมัน จึงกลายเป็นเสือสมิงคอยล่าเหยื่อเพื่อเพิ่มพูนพลังวิญญาณชายชราอธิบายพวกเอ็งโชคดีที่มันล่าถอยไปเสียก่อน แล้วทำไมมันถึงล่าถอยไปล่ะครับทวัชถาม เพราะเสียงกระดิ่งช้างนั่นแหละชายชราตอบในป่านี้มีช้างพลายเผือกตัวหนึ่งมันเป็นช้างคู่บารมีของเจ้าป่า และเป็นผู้พิทักษ์ป่าแห่งนี้วิญญาณพยัคฆ์เกรงกลัวพลังของช้างพลายเผือกตัวนี้ชายชราแนะนำให้ทวัชและนบตามเขาไปที่หมู่บ้านของเขาซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นั่นนักทวัช และนบไม่มีทางเลือกอื่นพวกเขาต้องการความช่วยเหลือและคำแนะนำจากชายชราผู้นี้ทวัชและนบเดินตามชายชราไปเรื่อยๆท่ามกลางความมืดมิดของป่าดวงจันทร์ทอแสงรำไรลอดผ่านกิ่งไม้ใหญ่ เป็นครั้งคราวอากาศเริ่มเย็นลงเรื่อยๆจนรู้สึกได้ถึงความหนาวเหน็บที่แผ่ซ่านเข้ามาในกระดูก ท่านชื่ออะไรครับทวัชถามทำลายความเงียบข้าชื่อพรานบุญชายชราตอบพวกเองมาจากต่างถิ่นคงไม่รู้จักหรอก ไม่นานนักพวกเขาก็มาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่กลางป่าลึกหมู่บ้านแห่งนี้ มีบ้านเรือนไม่กี่หลังส่วนใหญ่ เป็นบ้านไม้เก่าๆสร้างขึ้นง่ายๆผู้คนในหมู่บ้านดูแปลกตาพวกเขามีผิวคล้ำสวมใส่เสื้อผ้าที่ทำจากผ้าทอมือ และมีแววตาที่เต็มไปด้วยความระแวดระวังเมื่อเห็นคนแปลกหน้าอย่างทวัชและนบพรานบุญพาพวกเขาไปยังกระท่อมไม้เล็กๆหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านของเขาภายในกระท่อมมีเครื่องรางของขลังแขวนอยู่เต็มไปหมดกลิ่นหอมของสมุนไพร และเครื่องเทศคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ พักที่นี่ก่อนเถอะพรานบุญกล่าวพลางชี้ไปที่มุมหนึ่งของกระท่อมที่มีฟูกเก่าๆวางอยู่พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากัน นบรู้สึกไม่สบายใจกับบรรยากาศในหมู่บ้านนี้ผู้คนดูหวาดระแวง และมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกจับตามองตลอดเวลาเขาหันไปกระซิบกับทวัชเราจะปลอดภัยที่นี่จริงๆเหรอวะทวัช ทวัชเองก็รู้สึกเช่นเดียวกันแต่เขาก็รู้ว่าตอนนี้พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ต้องปลอดภัยและนบพรานบุญคงไม่คิดร้ายกับเราหรอกในยามค่ำคืนทวัชและนบได้ยินเสียงผู้คนในหมู่บ้านพูดคุยกันด้วยภาษาที่พวกเขาไม่เข้าใจ เสียงนั้นฟังดูเหมือนการสวดมนต์ หรือทำพิธีกรรมบางอย่างพวกเขาพยายามข่มตาให้หลับแต่ความหวาดระแวง และความเหนื่อยล้าจากการเดินทางทำให้พวกเขานอนไม่หลับตลอดทั้งคืน รุ่งเช้าพรานบุญเข้ามาหาพวกเขาพร้อมอาหารเช้าเป็นข้าวต้มร้อนๆกับผักป่ากินซะจะได้มีแรง หลังจากกินอาหารเสร็จทวัชก็ถามพรานบุญถึงเรื่องเสือสมิง และวิธีการที่จะทำให้มันสงบลงได้ วิญญาณพยัคฆ์ตนนี้ผูกพันกับป่าแห่งนี้มากพรานบุญกล่าว มันไม่ใช่แค่เสือสมิงธรรมดาแต่มันคือวิญญาณของนายพรานผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยอาศัยอยู่ในป่านี้ เมื่อหลายร้อยปีก่อนเขาถูกทรยศ และถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมในป่าแห่งนี้วิญญาณของเขา จึงไม่ไปผุดไปเกิดกลายเป็นเสือสมิงคอยวงเวียนแก้แค้น แล้วเราจะทำยังไงให้มันสงบลงได้ครับนบถาม มีทางเดียวพรานบุญตอบต้องตามหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกซ่อนอยู่ในป่าลึกสิ่งนั้นคือเขี้ยวพยัคฆ์อาคม เป็นเขี้ยวของเสือพลายเผือกตัวแรกที่เป็นผู้พิทักษ์ป่าแห่งนี้ มันมีพลังอำนาจที่จะสะกดวิญญาณพยัคฆ์ให้สงบลงได้แล้วมันอยู่ที่ไหนครับทวัชถามด้วยความสนใจ พรานบุญมองไปยังทิศทางหนึ่งที่อยู่ลึกเข้าไปในป่ามันถูกซ่อนอยู่ในถ้ำลี้ลับที่ไม่มีใครเคยไปถึงแต่เส้นทางนั้นเต็มไปด้วยอันตรายและอุปสรรคมากมายทั้งสัตว์ร้ายผีป่าและสิ่งลี้ลับต่างๆที่คอยขัดขวางทวัชและนบมองหน้ากันพวกเขารู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการสำรวจทางธรณีวิทยาอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นการผจญภัย เพื่อช่วยให้วิญญาณร้ายสงบลง และเพื่อเอาชีวิตรอดจากป่าอาถรรพ์แห่งนี้ หลังจากเตรียมตัวได้ไม่นานพรานบุญก็พาทวัชและนบออกเดินทางสู่ป่าลึกอีกครั้งคราวนี้ พวกเขาไม่ได้แบกสัมภาระมากมายนักมีเพียงอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการเดินทาง และอาวุธป้องกันตัวเล็กน้อยพรานบุญนำทางพวกเขาด้วยความชำนาญผ่านป่าทึบที่ไร้ซึ่งร่องรอยของมนุษย์ ระหว่างทางพวกเขาได้ยินเสียงประหลาดๆอยู่ตลอดเวลาบางครั้งก็เป็นเสียงหัวเราะแหลมสูงบางครั้งก็เป็นเสียงกระซิบกระซาบที่จับใจความไม่ได้พรานบุญบอกว่าเป็นเสียงของผีป่าที่คอยหลอกหลอนผู้ที่รุกล้ำเข้ามาในอาณาเขตของพวกมัน อย่าได้ตอบโต้หรือหันไปมองเด็ดขาดพรานบุญกำชับพวกมันจะฉุดดึงวิญญาณของพวกเองให้หลงทางไปในป่าแห่งนี้ทวัฒและนบปฏิบัติตามคำแนะนำของพรานบุญอย่างเคร่งครัดพวกเขาเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆโดยไม่หันมองหลังไม่สนใจเสียงประหลาดที่คอยรบกวนสมาธิ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงบริเวณที่เป็นหน้าผาสูงชันด้านล่างเป็นเหวลึกที่มองไม่เห็นก้นบึ้งพรานบุญชี้ไปยังปากถ้ำขนาดเล็กที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ก้อนหินขนาดมหึมา นั่นคือถ้ำที่เก็บซ่อนเขี้ยวพยัคฆ์อาคมพรานบุญกล่าว แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในถ้ำพวกเองต้องเผชิญหน้ากับผู้พิทักษ์ถ้ำเสียก่อน ทันใดนั้นผืนดินก็สั่นสะเทือนเสียงคำรามต่ำๆดังมาจากภายในถ้ำพรานบุญจุดธูป3 ดอก และบริกรรมคาถาโบราณกลิ่นควันธูปลอยอ้อยอิงไปในอากาศ ร่างของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ค่อยๆคลานออกมาจากความมืดมิดของถ้ำมันคืองูจงอางยักษ์ย้ายตัวใหญ่เท่าต้นไม้ผิวหนังของมันเป็นสีดำสนิทมีเกล็ดแข็งราวกับเกราะดวงตาของมันเป็นสีแดงก่ำราวกับเพลิงนรกงูจงอางยักษ์ย้ายพ่นพิษใส่พวกเขาแต่พรานบุญยกไม้เท้าขึ้นมาปัดป้องพิษร้ายสลายไปในอากาศราวกับไม่เคยมีอยู่ มันคืองูเจ้าที่ผู้พิทักษ์เขี้ยวพยัคฆ์พรานบุญกล่าวพวกเองต้องร่วมมือกันจัดการมันทวัฒหยิบมีดพระขึ้นมานบคว้าไม้เท้าที่แข็งแรงเตรียมพร้อมการต่อสู้กับงูจงอางยักษ์ย้ายเริ่มต้นขึ้นงูยักษ์พุ่งเข้าโจมตีด้วยความรวดเร็วและรุนแรงมันพยายามจะรัดร่างของพวกเขาทวัฒใช้มีดพระฟันไปที่ลำตัวของงู แต่มันแข็งแกร่งเกินกว่าที่เขาจะทำอะไรได้ พรานบุญเริ่มร่ายคาถาอีกครั้งเสียงมนต์สะกดดังก้องไปทั่วบริเวณงูยักษ์ดูเหมือนจะได้รับผลกระทบจากการสวดมนต์ของพรานบุญมันชะงักไปเล็กน้อยทวัฒไม่รอช้าพุ่งเข้าไปแทงมีดพระเข้าที่ดวงตาของงูยักษ์เต็มแรงเสียงคำรามด้วยความเจ็บปวดดังลั่นงูยักษ์ย้ายกระหน่ำตัวอย่างบ้าคลั่งก่อนจะสิ้นใจตายลงในที่สุดทุกคนหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้าแต่พวกเขาก็ดีใจที่รอดมาได้ ไปกันเถอะพรานบุญกล่าวเราไม่มีเวลามากนักพวกเขาเดินเข้าไปในถ้ำที่มืดมิด และชื้นแฉะภายในถ้ำมีรูปปั้นเก่าแก่มากมายแกะสลักเป็นรูปสัตว์ต่างๆและอักขระโบราณที่ทวัฒไม่เข้าใจ ระวังตัวให้ดีพรานบุญกระซิบในถ้ำนี้ไม่ได้มีแค่งูยักษ์ย้าย ภายในถ้ำมืดมิดไร้ซึ่งแสงสว่างมีเพียงแสงจากตะเกียงที่พรานบุญถืออยู่เท่านั้นที่สะองนำทางผนังถ้ำเต็มไปด้วยรากไม้เลื้อยพันกันเป็นตาข่ายอากาศภายในถ้ำเย็นเยือกจนรู้สึกได้ถึงไอเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในกระดูกกลิ่นอับชื้นของดินและหินปูนคละคลุ้งไปทั่วทวัฒและนบเดินตามพรานบุญไปอย่างระมัดระวังพวกเขาได้ยินเสียงหยดน้ำกระทบพื้นเป็นระยะระยะและเสียงประหลาดประหลาดที่คล้ายเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังมาจากที่ไกลๆเสียงอะไรนะครับนบถามเสียงสั่น เสียงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในถ้ำแห่งนี้พรานบุญตอบพวกมันถูกกักขังอยู่ที่นี่มานานนับร้อยปีพวกมันจะพยายามฉุดดึงวิญญาณของผู้ที่เข้ามาในถ้ำให้ไปอยู่กับพวกมัน ทันใดนั้นแสงจากตะเกียงก็ริบหรี่ลงก่อนจะดับลงในที่สุดความมืดมิดเข้าปกคลุมถ้ำอย่างสมบูรณ์ทำให้พวกเขาไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย อย่าแตกตื่น อยู่รวมกันไว้พรานบุญตะโกนบอกพลางพยายามจุดตะเกียงอีกครั้ง ในความมืดมิดนั้นพวกเขาได้ยินเสียงหัวเราะเยาะคิกคักที่ดังแว่วมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงเด็กผู้หญิงแต่แฝงไปด้วยความอาฆาตแค้นนบรู้สึกเหมือนมีมือที่เย็นเฉียบมาสัมผัสที่แขนของเขาเขาตกใจสุดขีดกรีดร้องลั่นและพยายามสะบัดมือออก อย่าไปจับต้องมันนะนบทวัฒตะโกนบอกพลางพยายามจุดไฟแช็กที่อยู่ในกระเป๋า แสงไฟจากไฟแช็กสว่างวาบขึ้นมาในความมืดทวัฒเห็นร่างเลือนรางของเด็กผู้หญิงหลายคนยืนอยู่รอบๆตัวพวกเขาดวงตาของพวกเธอเบิกโพลงเป็นสีดำสนิทใบหน้าซีดเซียวราวกับศพ ผีนบอุทานด้วยความตกใจขาทั้งสองข้างอ่อนแรงจนทรุดตัวลงนั่ง พรานบุญรีบจุดตะเกียงได้สำเร็จแสงไฟสว่างขึ้นมาในถ้ำเผยให้เห็นร่างของผีเด็กผู้หญิงที่กำลังลอยอยู่กลางอากาศพวกมันพยายามจะเข้าใกล้ทวัช และนบแต่ดูเหมือนจะถูกบางอย่างขัดขวางไม่ให้เข้ามาใกล้พรานบุญ พวกมันคือวิญญาณของเด็กๆที่ถูกสังเวยในถ้ำแห่งนี้เพื่อบวงสรวงอะไรบางอย่างพรานบุญอธิบายแต่พลังของพวกมันไม่กล้าเข้าใกล้ผู้มีอาคมแก่กล้าอย่างข้า พรานบุญเริ่มร่ายคาถาอีกครั้งเสียงมนต์สะกดดังก้องไปทั่วถ้ำวิญญาณเด็กผู้หญิงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดพวกมันพยายามจะหนีแต่ดูเหมือนจะถูกพันธนาการไว้ด้วยพลังอำนาจของพรานบุญไม่นานนักพวกมันก็ค่อยๆจางหายไปในความมืดมิดหลังจากนั้นพวกเขาก็เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงโถงถ้ำขนาดใหญ่กลางโถงถ้ำมีแท่นบูชาเก่าแก่ที่ทำจากหินบนแท่นบูชามีเขี้ยวขนาดใหญ่วางอยู่มัน เป็นเขี้ยวสีเหลืองนวลเปล่งประกายเรืองรองในความมืดเขี้ยวนั้นใหญ่กว่าเขี้ยวของเสือทั่วไปหลายเท่าตัว และมีรอยสักยันต์โบราณเต็มไปหมด นั่นแหละคือเขี้ยวพยัคฆ์อาคม พรานบุญกล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น พวกเอ็งทำได้แล้ว ทวัฒและนบมองหน้ากันพวกเขาไม่คาดคิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้จริง ทวัฒเดินตรงเข้าไปที่แท่นบูชา เขาเอื้อมมือไปหยิบเขี้ยวพยัคฆ์อาคม ขึ้นมาทันทีที่มือของเขาสัมผัสกับเขี้ยวแสงสีทองก็สว่างวาบขึ้นมาในถ้ำพลังอำนาจบางอย่างแผ่ซ่านเข้ามาในร่างของเขาทำให้เขารู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่ไม่เคยมีมาก่อน พรานบุญยิ้มอย่างพึงพอใจ รีบกลับไปที่หมู่บ้านกันเถอะ พวกเขาเดินทางกลับมาที่หมู่บ้านในเช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนในหมู่บ้านออกมาต้อนรับพวกเขาด้วยความดีใจ พรานบุญจัดการทำพิธีสะกดวิญญาณเสือมิงทันที เขาให้ทวัชวางเขี้ยวพยัคฆ์อาคมลงบนแท่นบูชาที่เตรียมไว้กลางหมู่บ้านก่อนจะเริ่มสวดมนต์ และร่ายคาถาโบราณเสียงมนต์สะกดดังก้องไปทั่วหมู่บ้านคล้ายเสียงลมพัดแรงในป่า ไม่นานนักท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆเสียงคำรามของเสือสมิงดังมาจากป่าลึกมันเป็นเสียงคำรามที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและเจ็บปวดเสือสมิงปรากฏตัวขึ้นที่ขอบป่าดวงตาของมันแดงก่ำราวกับเพลิงนรกมันพยายามจะพุ่งเข้ามาในหมู่บ้านแต่ดูเหมือนจะถูกบางอย่างขัดขวาง เขี้ยวพยัคฆ์อาคมที่วางอยู่บนแท่นบูชาเปล่งแสงสีทองสว่างจ้าแสงนั้นพุ่งตรงไปยังร่างของเสือสมิงราวกับลำแสงที่มาจากฟ้าเสือสมิงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดร่างของมันสั่นสะท้านอย่างรุนแรงพลังอำนาจของเขี้ยวพยัคฆ์อาคมกำลังสะกดวิญญาณร้ายของมัน ชาวบ้านทั้งหมดนั่งลงกับพื้นพนมมือ และสวดมนต์ตามพรานบุญเสียงสวดมนต์ดังขึ้นเรื่อยๆผสมผสานกับเสียงคำรามของเสือสมิงและเสียงลมพัดจนเกิดเป็นเสียงโหยหวนที่น่าขนลุก ไม่นานนักร่างของเสือสมิงก็ค่อยๆสลายไปในอากาศกลายเป็นเพียงกลุ่มควันสีดำที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อนจะจางหายไปในที่สุดเสียงคำรามเงียบลงท้องฟ้ากลับมาสดใสอีกครั้ง ทุกคนถอนหายใจด้วยความโล่งอกพรานบุญลุกขึ้นยืนเขามองไปที่ทวัชด้วยรอยยิ้ม พวกเอ็งได้ช่วยให้วิญญาณร้ายสงบลงแล้วพรานบุญกล่าวป่าแห่งนี้ จะกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ทวัชและนบตัดสินใจที่จะไม่สำรวจทางธรณีวิทยาในป่าแห่งนี้อีกแล้วพวกเขารู้สึกว่าได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าจากประสบการณ์ครั้งนี้พวกเขาเก็บเขี้ยวพยัคฆ์อาคมไว้กับพรานบุญเพื่อเป็นผู้ดูแลและอำลาชาวบ้านกลับสู่โลกภายนอก เมื่อพวกเขาเดินทางกลับมาถึงโลกภายนอกพวกเขารู้สึกเหมือนเป็นคนละคนประสบการณ์ในป่าอาถรรพ์แห่งนั้นได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาไปอย่างสิ้นเชิงทวัชยังคงเก็บเรื่องราวของเสือสมิง และป่าอาถรรพ์ไว้ในใจเป็นเรื่องราวที่เขาจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า กับเรื่องเล่าสุดหลอน ที่อาจทำให้คุณนอนไม่หลับอีกต่อไป